คุณกรวิกนะครับบอกว่าเทคนิคตอนนี้เทคนิคยื่นกู้หลายห้องพร้อมกันยังทำได้อยู่ไหมครับยังทำได้ครับแต่ตอนนี้ธนาคารมีการลิงก์ข้อมูลที่แน่นขึ้นกว่าเมื่อก่อนแล้วจะกู้พร้อมกัน5 6 7ห้องเป็นไปได้ยากมากแล้วครับเพราะตอนนี้รู้ไหมฮะเท่าที่ผมรู้มานะตอนนี้ธนาคารส่งข้อมูลถึงกันแล้วว่าเขารู้นะครับว่าเรากู้พร้อมกันณช่วงเวลานั้นเขารู้นะครับบูโรมันเร็วขึ้นแล้วครับเพื่อเขาป้องกันคือต้องบอกว่า หลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับการกู้หลายๆห้องพร้อมกันเนี่ยเมื่อก่อนสัก5ปีมันทำได้ง่ายมากนะครับแล้วมันก็เป็นช่องว่างที่นักลงทุน นักเก็งกำไรหลายๆคนใช้กันนะครับคือกู้ทีเดียวพร้อมกัน5ห้อง แล้วต้องบอกว่าการทำแบบนี้มันเป็นดาบสองคมอันนี้ผมขออนุญาตเล่าย้อนมานิดนึงนะครับอันนี้ขอปิดคอมเมนต์ก่อนผมเล่าย้อนนิดนึงการกู้พร้อมๆกันหลายหลังเนี่ยมันเป็นดาบสองคมครับก็คือแน่นอนฮะมันสามารถทำให้เราเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์หลายๆห้องพร้อมกันได้ในเวลาที่เราเงินเดือนอาจจะไม่เยอะมากครับเช่นเงินเดือน 30,000 แต่ซื้อคอนโดห้องละ2ล้านได้พร้อมกัน5ห้อง หมายความว่าเราเป็นหนี้10ล้านได้โดยใช้แค่เงินเดือน 30,000 ซึ่งเมื่อก่อนทำแบบนี้ได้ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราบริหารจัดการดีนะถ้าเราบริหารจัดการดีและโชคดีว่ามันไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรเลย มันจะสามารถทำให้เราแบบเร่ง speed การลงทุนให้เราแบบมีมั่งคั่งได้เร็วมากครับซึ่งหลายๆคนก็เคยทำแบบนี้กันมานะฮะเพื่อนคนรู้จักผมหลายคนทำแบบนี้กันนะฮะ แต่มันก็ไม่ได้มีแต่ข้อดีครับการที่เราเงินเดือน 30,000 แต่เราไปสร้างหนี้10ล้านไว้อะคำถามคือถ้ามันผิดพลาดขึ้นมาล่ะครับเช่นเราซื้อมา5ห้องห้องละ2ล้านใช่ไหมครับ อยากจะลงทุนปล่อยเช่าใช่ไหมปล่อยเช่าได้แค่ห้องเดียวแต่อีก4ห้องว่างแบบนี้หมายความว่าเฮ้ยคุณต้องรับภาระหนี้8ล้านอ่ะหนี้8ล้านผ่อนต่อเดือน6 8 48เดือนละ 48,000 กลมๆนะครับเงินเดือนคุณ 30,000 แต่คุณต้องผ่อนหนี้ 48,000 เละครับดังนั้นนี่แหละ คือธนาคารน่ะเขากลัวเรื่องนี้ครับเขาเลยค่อยๆพัฒนาระบบที่จะต้องส่งข้อมูลถึงกันให้เร็วที่สุดซึ่งตอนนี้ที่เข้าใจนะครับว่า ข้อมูลส่งถึงกันแล้วนะคุณกู้หลายหลังเนี่ยแบงค์เขารู้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่าได้พร้อมกันได้กี่หลังสูงสุดนะครับเพราะผมก็ไม่ได้ทำในช่วงที่ผ่านมานี้นะครับในช่วงปี2ปีนี้ผมไม่ได้เพิ่มพอร์ต แต่ที่มั่นใจเลยคือถ้าเยอะๆ 4-5 หลังไม่น่าผ่านแต่ถ้าแค่2หลัง3หลังแล้วรายได้เราพอจะเขาเรียกพอจะแบบช่างมันอย่างเงี้ยแบบพออย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะพอได้อยู่แต่ถ้าแบบ over เขาเรียกว่า over loan นะครับแบบขอ loan มากจนเกินไปแบบเนี้ย ผมว่าไม่ได้แล้วนะครับน่าจะเป็นประมาณนั้นใครที่เคยกู้หลายๆหลังเยอะที่สุดในช่วงเวลาใกล้ๆนี้ช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะจะได้เป็นวิทยาทานนะครับผมได้อัปเดตความรู้ด้วยแต่ที่เคยคุยกับผู้การแบงค์หลายๆที่มาพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเดี๋ยวนี้แบงค์รู้คุณอย่าไปคิดว่าแบงค์ไม่รู้นะครับแบงค์รู้หมดว่าคุณไปกู้เท่าไหร่ยังไงบ้างเนาะนะครับ